เวฟร้อยห้าบังลมคาบูนะครับสตาร์ทเท้าเครื่องเดิม เล่มชุดโอนครบนะครับภาษี หกหกนะครับ ชุดสีสวยนะครับมีรอยนิดหน่อย เครื่องเดิมคาบูเดิมนะครับ ป้ายทะเบียนอยู่ใต้เบาะนะ เครื่องเดิมท่อผ่านะครับ มีรอยตรงนี้นะครับ ไฟเลี้ยวติดนะ เดี๋ยวไฟเลี้ยวขวาเช็คให้นะครับ สูงต่ำติดครบนะครับมีสวิตช์ปิดไฟ เป็นท่อผ่านะครับเครื่องเงียบนะครับคลัตช์ไม่ลื่นไม่ควัน